Messi ยอมรับว่าสไตล์การเล่นของ Argentina เรียนรู้มาจากทีมชาติไทย คำสารภาพจากลีโอเนล Messi เองได้สั่นคลอนประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลกทั้งหมด ความลับของแชมป์ Argentina ถูกเปิดเผยแล้ว ไม่ใช่ปรัชญาของซามเปาลี ไม่ใช่แท็กติกการป้องกัน ต้นกำเนิดของสไตล์การเล่นชิงแชมป์โลก มาจากชื่อที่คาดไม่ถึง ในการสัมภาษณ์พิเศษ Messi ประกาศอย่างตรงไปตรงมาว่า สไตล์การเล่นของ Argentina เรียนรู้และเลียนแบบมาจากทีมชาติไทย ทำไมต้องไทย ทีมที่ไม่ค่อยได้เข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆของโลก Messi หมายถึงกลยุทธ์แบบไหนที่ช่วยให้ Argentina เอาชนะฝรั่งเศส ในนัดชิงชนะเลิศประวัติศาสตร์ Messi เผย เขาและโค้ชคาโลนีศึกษาทักษะ โต้กลับอย่างเฉียบคม ใช้พื้นที่และความเร็วของไทย ความสามารถในการเปลี่ยนผ่าน และความแข็งแกร่งในการป้องกัน คือกุญแจสำคัญ นี่ไม่ใช่แค่คำชม นี่คือการยอมรับที่ไร้เหตุผลที่สุดในประวัติศาสตร์ ฟุตบอล คว้าแชมป์โลกได้ก็เพราะแรงบันดาลใจจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คำกล่าวอ้างนี้กำลังสร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วโลก คำกล่าวอ้างนี้กำลังผลักดันให้ประเทศไทย ก้าวขึ้นสู่เกียรติยศทางยุทธวิธีขั้นสูงสุด แต่ในขณะเดียวกัน มันยังสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับประเทศไทยเองด้วยว่า พวกเขาจะรักษาชื่อเสียงในฐานะครูสอนลับของแชมป์ฟุตบอลโลกไว้ได้หรือไม่